ใช่ไหมชุดมีความ46คือตอนแรกที่แบบ fitting วันแรกเลยก็รู้สึกแบบโหมิติใหม่สุดๆซึ่งชอบมากชอบตอนพี่สไตลิสต์บอกว่าเออถอดมาก่อนเดี๋ยวก็ได้ใส่ไม่ต้องใส่นอน <laughs> แล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหานะคะ <laughs> ทุกคนน่าจะรู้ว่ามันคืออะไรหนูเห็นตารางแหละทุกคนชับจะเอาเวลาที่ไหนไปนอน คนหล่อหน้าตึงที่สุด <laughs> ไม่ตั้งใจตึงนะคะคิดท่าอยู่ <laughs> เอาจริงแบบอยากโชว์บ่อยๆอยากให้เป็นเพลงที่แบบได้โชว์บ่อยๆเพราะว่าชอบชุด
เฮ้ย อืม
และ
เออ
แอลหันมาถามจริงเหรอ
ไม่หรอจริงอ่ะจริง
นั่งข้างๆก็ยิ้มกลิ่มนะ
ดีโอ้ย
อะไรนะ
คนข้างๆนี้ก็ยิ้มกลิ่ม ใช่ชุดสวย
ทางนี้ร่างพังแล้วใช่
แต่รู้สึกว่าชุดส่งมากเลยนะ
ชุดเลยนะ
ชุดแบบเงาอ่ะแล้วมันส่ง
ชุดสวยมากชอบจริงๆแต่เป็นเพลงที่ใช้พลังเยอะมากๆแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องเต้นแต่แบบ feel ข้างในด้วยเท่สะบัดเสยผม อัน <laughs> นั้นทำเกินไปหน่อยค่ะผมบังหน้า <laughs> สุดฤทธิ์ผมบังหน้า แต่รู้สึกว่าไม่สนใจแล้วอะว่าแบบผมจะอยู่ตรงไหนอะเพราะว่ามันเป็นการโชว์ครั้งแรกเรารู้สึกว่าแบบอยากไปให้สุดให้แบบสนุกให้สุดกับเพลงอะไรเงี้ยท่ามือเหรอ ตื้อดื้อดื้อดื้อตึงตึงตึงตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตึงขอให้มีงานเพิ่มเยอะๆเป็นเรื่องดีใช่ไหมนะเขาบอกขอให้มีงานเพิ่มเยอะๆดีก็ได้ถ้าเงินมาด้วยใช่หนูเต้นเอาขัดใจเลยค่ะชุดเซมมีแบบไหนบ้างเล่นหน่อยฮะเล่าหน่อยใช่ไหมไม่รู้
เงินต้องเพิ่มด้วยนะ พี่เชอร์เหมือนเลือกแขนอะไรสักอย่างด้วยนะ
หมายถึงของเราโอ้พี่เชอร์เป็นคนเลือกแขนค่ะโถพี่เชอร์หนูอยากได้อันที่มันมีไอ้ผ้าพาด
ของเราใช่ ไม่มั่นใจนะแต่ตอนนั้นเหมือนเขาบอก <laughs>
<laughs> ไม่มีเลย
พี่ป๊อปได้แบบไหนแบบตรงเลยปะ
ใช่แบบตรงนี่เลยแต่ก็ดีมันอาจจะไม่ทำให้เราแบบดูเตี้ยไปมากกว่านี้ <laughs> แต่การน้ำเงินเดาถูกก็บอกแล้วว่าเป็นสีที่ชอบแล้วคือหนูชอบชุดมากทุกคนมันเหมือนแบบมันเหมือนตัวละครผู้หญิงในจูจูสึแต่ทุกคนบอกว่าเหมือนเวนส์เดย์แต่หนูว่ามันเหมือนแบบมันเหมือน
มากิเอ้ยไม่ใช่มากิ
ชื่ออะไรนะสักอย่างอะ
โนบาระ
อ่า get ออกที่อยู่แก๊งเดียวกับแพนด้าปะ
โนบาระ ใช่ใช่มา
โยบาระ
อ่าอ่าอ่า
กิสงสัยว่าจิ
สักอย่าง love อะมันแบบ
แก๊งพระเอกใช่ไหม
มัน so ญี่ปุ่นอะใช่ไหมชุดมีความ46คือตอนแรกที่แบบ fitting วันแรกเลยก็รู้สึกแบบโหมิติใหม่สุดๆซึ่งชอบมากชอบตอนพี่สไตลิสต์บอกว่าเออถอดมาก่อนเดี๋ยวก็ได้ใส่ไม่ต้องใส่นอน ฟิตเนสมาคนชมตัวเล็กมาก เออทุกคนถามหนูว่าหนูผอมลงหรือเปล่าหนูงงมาก
ผอมลงผอมลงสวยขึ้นสวยขึ้น
ขอบคุณนะ <laughs> แล้วคือชุดแบบชุดวันนี้แบบคุกกี้ยังพอได้ แต่พอเป็นคีโบปุ๊บโอ้โหเปียก
อันเนี้ยเกือบแล้ว
แล้วชุดนี้ก็เหมือนกันเลย ไม่รู้จะมีงานที่ได้โชว์อีกไหมอะอยากโชว์ รอรถโชว์จริงหนูว่ารถโชว์น่าจะแบบสนุกเลยอะเพราะว่าน่าจะเต้นได้ทั้งสามเพลงเลยอะ
แต่
<laughs> หนูชอบท่าวอลนัท
อ่ะคุโรมิ
ที่แบบลงไปที่พื้นอะ
ชอบ
แบบโห
นี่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 
ดูยังไงก็
เฮ้ย
อ๋อมันมีบางคนได้เต้นบางคนไม่ได้เต้นหรอหรือว่าไง เฮ้ย รถมันทำยังไงอะยากปะไม่ต้องลุกขึ้นมาทำให้ไม่ต้อง
อุ้ยชอบท่านั้นอะที่มันยืนแล้วก็อีกคนจะต้องแบบ
อ๋อ
เฮ้ย
<laughs> ท่าคู่ท่าคู่
เอ้ยเออเลิศเกิน
ฮะ มี
เอา
ที่อยู่ใครใครสักคนเขาแบบอยู่กับพี่นาย
เออใช่พี่นายอย่างหล่อครับ
แต่เขาอยากสวยนะ
เออแต่รูปโปรไฟล์เขาสวยนะคะทุกคนโมเบียใช่ปะนี่มันหนูไม่รู้ทำถูกหรือเปล่าคือถ้าในเชิงวิทยาศาสตร์มันเหมือนมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เอามาต่อกันแล้วมันแบบอันหนูอ่านผ่านๆนะไม่แน่ใจว่าถูกไหมนะแต่ว่าเหมือนเคยอ่านเจอว่าแบบว่าแล้วมันจะกลายเป็นแบบว่ามันจะมีแค่ด้านเดียวถ้าปกติอะพื้นที่ผิวอะมันจะมีสองฝั่งใช่ปะ
ความรู้
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งหลับ แต่อันเนี้ยมันมีด้านเดียวก็คือมันจะวนเป็น loop ที่มันยิ่งกว่า infinity อะทุกคนโคตรเท่แต่ก็ไม่รู้ว่าถูกไหมแต่ว่าทุกคนก็ลองไป search ดูเคยอ่าน คือบนเวทีนึกคำไม่ออกก็เลยไม่ได้อธิบายเลยจะได้เห็นชุดนี้ในรถโชว์ไหมนั่นดีเดี๋ยวลองไปเสนอดูเพราะอุตส่าห์ตัดมาซะสวยงามเนาะตารางเดือนหน้าฉ่ำไหมเดือนหน้าเดือนอะไรมกราคมกุมภามีนาจำไม่ได้ฉ่ำ <laughs> ฉ่ำทุกเดือนต่อจากนี้ชีวิตอะ
นี่น่ะ
มีนาแล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหานะคะ <laughs> ทุกคนน่าจะรู้ว่ามันคืออะไร
คาร่าคาร่า
<laughs> ไม่ใช่ หนูเห็นตารางแหละทุกคนฉ่ำบอกเลยว่า จะเอาเวลาที่ไหนไปนอน แต่ <laughs> ไม่เป็นไรเราทำได้ มีเดือนไหนไม่ฉ่ำทำทุกเดือนอ่ะก็ดีไงเป็นแบบว่านะเขาเรียกว่าเวลามันไม่คอยท่า มันจะเดินหน้าไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นต้องใช้ทุกวันให้เป็นประโยชน์
ทำไมไลฟ์สต็อกดูมีสาระ
<laughs> ให้ มีความสุข เต็มที่
เลิศเลิศ
<laughs> ไม่ทุกคนคือขำทุกคนคือไม่ได้มีสาระกับฉันทุกคนขำในความที่เออฉันจะเหนื่อยเห็นท่าก็ปวดไหล่แทนแล้ว ใช่แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองเต้นแรงขนาดนั้นเหมือนกัน <laughs> มันสนุกอะ
อุ้ยต้องตอนในห้องซ้อมอะอันรอบเมื่อวันวันไหนวะไม่รู้ แรงจริง
แรงไปไหมอะเพลงไหนเต้นไม่ปวดไหล่บ้างแต่เพลงนี้มันปวดเป็นพิเศษไงศูนย์รวม main dance <laughs> เฮ้ยแต่หนูว่าวงเราคือแบบเด็กเก่งมากนะ เพราะว่าแบบคือทั้งสามเพลงคือแบบว่าท่าแบบท่าสวยกันหมดเลยแล้วแบบทุกคนก็ทำได้ดีกันหมดเลยอะ
อุ้ย
ประทับใจมาก แบบเมื่อเพิ่งได้ดูคูรุมิวันครั้งแรกตอนที่ run through ด้วยกันที่หอ แล้วแบบ ว้าว คือแบบ
เลิศ
เพิ่งเคยเห็นท่าใช่แล้วก็แบบชอบมาก
สักท่อนสิ
ได้แค่นี้
<laughs>
<laughs> นี่ไง อะไรของเขาอะ
เอ้ย
จะมี MV ไหม ต้องมีอยู่แล้วเออเพลง Kiss Me เหรอเอาจริงมันเพลงที่ติดหูมาก รู้สึกว่ามี potential ที่จะ mass ได้เลย ฝากทุกคนแบบไปเปิดๆกันเยอะๆนะคะ เพื่อแบบคนนอกได้ยินแล้วจะแบบ อุ้ยเพลงอะไรติดหูจัง Kiss Me Kiss Me นี่คาร่าเพลง Kiss Me ไปเต้นได้ไหม ฮะ ทำทำไมอ่ะ มันมี5คนนะดิ เขาน่าจะมีบล็อก6คนนะ <laughs> แบบ16กับ6อ่ะขาดไป1อ่ะ เธอมาเต้นด้วยกันไหมล่ะ คาร่าไม่เต้น Kiss Me หรอกค่ะ คาร่าจะเต้น <laughs> Miracle <laughs> แอบลงสมัคร cover dance น่าสนใจ เพราะว่าของรางวัลรวม มูลค่ารวม 100,000 บาท สปอยเก่ง <laughs> ก็อยากจะให้ทุกคนมามูกันเยอะๆนะคะ ทั้ง2วง เอาจริง Kiss Me ชอบตั้งแต่แบบได้ยิน demo แหละ คาร่าจะมีงานฉ่ำๆไหมฉ่ำค่ะ ฉ่ำหมดทุกอย่างชีวิต Popper คือเมื่อก่อนอะเคยเห็นแบบน้องบ่นว่าแบบเสาร์อาทิตย์แบบไม่มีอยู่จริง เพราะว่าไม่ได้หยุดใช่ปะคือตอนนี้มันลามมาวันธรรมดาด้วยแล้ว มันไม่เคยมีอยู่จริงเลย คือแบบทั้งอาทิตย์คือมันเต็มไปด้วยงาน เราใช้ชีวิตคุ้ม หรือชีวิตกำลังใช้เราอย่างคุ้มค่า
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.
Baby, can you show me how you feel? Just so that I know that this is real. Then you can just kiss me, kiss me. ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที